Hello everybody, hello everyone，大家好，สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็จะมาพบกับคุณนายลิลลี่นะคะ 今日咁早你見到 Lily 姐啦，今日 Lily 姐靚唔靚咧？咪出嚟見大家得咁靚，有冇掛住我啊？今日冇見咗日，有冇掛住我先？係嘛？唉，今日早起身啦，今日早起身嚟食早餐啦，蛋糕仔， <laughs> 早餐嚟嘅，同埋一杯黑咖啡，一杯黑咖啡啊，大家，啊，飲咖啡先，飲กาแฟก่อนค่ะ เช้านี้ก็มาพบเจอพี่น้องตอนเช้านะคะ คุณนายลิลลี่นะคะ คุณนายลิลลี่ยังไม่ทำงานอะไรเลยนะคะ ก็มาพบเจอพี่น้องก่อนนะคะ <laughs> แล้วก็จะมากินอาหารเช้า เป็นอาหารเช้านิดๆหน่อยๆค่ะ พบเจอพี่น้องนะคะ โอ้ยไม่ไหวแล้วเมื่อวานนี้ โอ้ยเล่นไพ่เสียไพ่จ้ะพี่น้อง อ้ามติ่มตองอะ 今日我打牌啊，輸牌啊，大家輸咗好多啊，唉，唔掂當啦，輸咁多錢啊，冇錢嚟扮靚俾大家睇啦。唉，嚟食早餐，今日冇咩講㗎咋，冇閒話講。 <laughs> 見下大家㗎咋，講幾句就走㗎啦，大家又係嘥時間嚟扮靚，你話咯。我見一陣講一陣就走㗎啦。今日冇咩閒話講啊，今日。唉，打牌咧，瞓緊覺啊，精神晒嘅。 <laughs> 如果唔打牌咧，心囉囉攣攣啊，大家間唔中要打牌㗎，係咪？做女人就呢啲㗎啦。เมื่อวานก็ไปเล่นไพ่นะคะ คุณนายลิลลี่ไปเล่นไพ่ค่ะ เล่นไพ่เสียจ้ะพี่น้อง <laughs> ตื่นเช้ามาเลยมีแรงจ้า 今日又好少嘢做啊！今日屋企啲嘢又少嘢做嘅。今日靚唔靚啊？打扮靚唔靚啊？今日又唔係好凍嘅，嗯，食完一陣咧就去買餸噶啦。餸啊買咗，另外買隻雞嚟焗嘅，焗雞要嚟醃嘅，咁啊聽朝早咧就醃咁樣，聽朝唔係買翻嚟又醃，醃咗嚟咧，咁啊聽朝早就要焗雞俾人啊，自己又食啦，係咪？做餸俾人，啲人好鍾意俾莉莉姐啊做餸㗎。啊，今日幾多號啊？今日，唉，莉莉姐啊，唔記得咗啊！自己劈劈都唔知啊，自己劈劈又唔記得自己劈劈噶啦。今日咩日子都唔記得，係咪星期日28號啊？今日29，遲啲啊，自己劈劈都唔記得啦。我比較咧，唔係咁鍾意記個日子啊。每一日做嘢，每一日啊，快啲過咁樣啊，快啲過，一日過一日過咁樣啊，得噶啦。你好快就忘記，好快就快快脆第二日噶啦，係咪啊？咁樣就唔係成日都要記嘢啊嘛，係咪先？ <laughs> 個腦好唔得閒，成日都要記嘢認嘢係咪？六合彩我實會記得，อะไรก็จะลืมไปหมดนะคะ ก็จะลืมเฉพาะวันนี้วันอะไรก็จะลืม บางทีก็ไม่ค่อยจะจำนะคะ วันเรื่องวันที่หรือวันอะไรต่างๆ เนี่ย มันจะได้ผ่านไปผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันพี่น้อง มันจะได้ไวๆจ้ะมัวแต่ไปจดไปจำมันใช่ไหมล่ะ คนเราก็จดจำอะไรได้ไม่เยอะหรอกจ้ะ คือเราทำให้แบบสมองเราโล่งโปร่ง สมองเราว่างเปล่าเงี้ย มันจะไม่ค่อยคิดอะไรมาก มันจะไม่คิด คือมันคิดน้อยลงอ่ะใช่ไหมล่ะ ที่คิดมากตอนนี้คืออะไรคือจะทำกับข้าวอะไรกิน เนี่ยเย็นนี้จะทำกับข้าวอะไรกินแล้วตัวเองกลางวันจะกินอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยจะคิดเฉพาะอย่างเงี้ย แล้วก็คิดเฉพาะเรื่องทำงานบ้านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะคิดในแต่ละวัน ใช่ไหมล่ะจะคิดแต่เรื่องพวกอย่างเงี้ย ไอ้เรื่องอย่างอื่นก็จะไม่ค่อยคิดหรอกจ้ะ แต่ว่าถ้าใครนินทาก็นินทาคืนนะ <laughs> 今日靚唔靚先？今日冇咩特別啊！今日啊，Lily 姐係咁嘅款噶啦。無謂啲嘢咧，無謂嗰啲記住㗎，係咪先？你啊做嗰啲嘢啊，做平時嗰啲屋企啲嘢啊，做家務啊，淨係諗嗰啲食咩餸啊，淨係諗呢啲嘢啊，每一日啊，Lily 姐係咁噶，即係日子都好快過，就第二日啦，就嚟啦，係咪？第二日就係啦，第日再諗過咯，咁樣咯。每一日冇乜嘢嘅，淨係諗買餸啊，做家務呢樣嗰樣，忙呢啲嘅。其他無謂嘢咧，Lily 姐就唔諗噶啦。唉，唔記得攞叉嚟， <laughs> 用手嚟食。唔記得攞叉啊！大家ลืมมาซ่อมมาจากพี่น้องก็เลยใช้มือ รีบจับ หัวสมองไม่ค่อยคิดอะไรหรอกจ้าหัวสมองเพราะว่า เราปล่อยวางเราทำให้มันว่างมันอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องคิดเยอะมันจะได้ปัญหาไม่ต้องเยอะจ้าพี่น้อง มัวแต่คิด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 อ้าวมันก็เครียดใช่ไหมล่ะ มันเครียดมาทำให้เราไม่สบายใช่ไหมล่ะ ปวดหัวปวดอะไรไม่สบายอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเราคิดน้อยหน่อยเราคิดน้อยหน่อย เราคิดอย่างอื่นทำให้เรามีความสุขน่ะใช่ไหมเราคิดทำอย่างอื่น ที่ทำแล้วเรามีความสุข อย่างนี้อ่ะได้แต่เรื่องมัวแต่ไปคิดที่ว่าเรื่องไร้สาระอย่างเงี้ย มันทำให้เราเครียดจ้ะพี่น้อง ทำทุกวันให้เราแบบแฮปปี้อย่างเงี้ยโอเคจ้ะพี่น้อง <coughs> เช้านี้ก็กาแฟดำนะคะ กาแฟไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่เนย ไม่ใส่อะไรจ้า ก็จะกินกาแฟประมาณตอนเช้า ช่วงเช้าไปจนไปถึงเที่ยงหรือตอนช่วงบ่าย ก็จะกินกาแฟสามแก้วจ้ะพี่น้อง <coughs> มาพบเจอกันแค่นี้ก็จะไปแล้วนะคะ <coughs> ไม่ไปซื้อกับข้าวชุดนี้หรอกจ้า เพราะเดี๋ยวก็จะแปลงร่างอีกแล้วนะคะ <laughs> 今日冇咩講啊，大家，今日出嚟見下大家啫嘛，係咪？今日冇見啊，一日咯，係咪？掛住 Lily 姐嘛，掛唔掛住 Lily 姐啊？ Lily 姐掛住大家㗎。靚唔靚啊？今日靚唔靚先？靚唔靚啊？要讚下我先得㗎，我靚唔靚？Today I'm very beautiful. What you think? <laughs> If you think me beautiful or sexy, you tell me 哈。 <laughs> 如果覺得 Lily 姐靚啊 sexy 咧，要 comment 嚟啦。有意見啊，呢樣嗰樣啊，唔中意啊，可以講㗎，係嘛？你講我，我講返你咯， <laughs> 係嘛？好啦，唔講啦，走啦，走啦。好啦，ไม่พูดมากแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแบบธรรมดาสบายๆ ค่ะ สไตล์คุณนายลิลลี่นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรนินทาค่ะ 好啦，今日就邊個生日今日咧，祝大家咧生日快樂，Happy Birthday！身體健康，學業進步，搵多啲錢。啊，大家飲杯啦！好啦，Lily 姐又要走㗎啦。好啦，係咁㗎啦，大家拜啦ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย大家，再見大家，拜拜。